สวัสดีครับผม วันนี้จะ นำทางไปดู ม้าลายนะฮะ ตอนนี้เจ๊ เจ๊ของผมนะครับ จ่ายตังค์เรียบร้อย
อ๋อ
เอาใส่หมวกกันน็อกด้วย
อยากใส่
แต่ตอนนี้เรา จะพามานะครับ จักรยานตอนนี้ มีเยอะครับ นะ เดี๋ยวเราจะพาไป ที่นู่นนะครับ ตอนนี้ไปเอาหมวกกันน็อกก่อนนะครับ ไม่ใส่ไม่ได้หรอ
ไปได้ก่อนนะ
<laughs> ต้องใส่ต้องใส่
น้ำกัน
ไม่งามก็งามอ่ะ สีชมพูเอา โอ้ซาจะสูง <laughs> มีไส้ใหญ่อะเนี่ยไอ้สีชมพู
บ้าไปเลยโอ้ยไม่ใช่นี่เด็กนะ
เอาใหญ่เหรอ
นี่คณะเดียวกันว่ะ เนี่ยมาอยากใส่เลย
ตัวตัวใส่ปะเนี่ย
ไอ้เนี่ยสุดท้ายอย่างนี้
ใส่
โอ้ยว่าค่ะ
ได้ไหม
มาค่ะไปก่อน
ก็ดึงหน่อย อืม
จะพอ
พอพอดีนะครับ มาเดินมาเดินมาเดินมา
ลองใส่ก่อน
เดี๋ยวเราจะไปนะฮะ
เอ๊ะมังเงาอย่างกันนึง
ตรงไหน เอ้ยบรรยากาศตรงนี้
ผ่อนคอหน้าผ่อนคอนกัน
ไอ้ทางไหนดีไอ้ครับไปทางนี้แหละ
โอ้
ไปโก้
เนี่ยฉัน งามกันโอ
เอ้อน่า มันงามบอกงามอย่างก็
ก็เปิดมังงามมาเกิดใส่เนี่ย
สดอยู่นะ
ไหนดูเหรอ
สวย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 นี่
สวยแน่เลยอย่างก่อน
เออมามามา ขาถึงไหมเนี่ย
โอ้ยร้อนอ่ะ
ขาถึงไหม
ถึงกัน
นะครับ
ระวัง
เราจะพาไปนะครับ
โอ้ยเดี๋ยวก่อนเนินก่อนไฟฟ้ากระเป๋าลอยอย่างเลย
ที่ม้าลายนะครับ ตอนนี้นะครับเราจะมุ่งหน้าไปดูม้าลายนะครับ
หัวพี่คนไทยทับโต๊ะน่ะ
คุณพร้อมพร้อมยังครับพร้อมยังครับ
ขอบราคา
พร้อมแล้วนะฮะอ่าเดี๋ยวเราจะไป go to เลยนะครับ หัวคนแรกคนเดียว เฮ้ยขาตั้ง
โอ้ จับ
ขาตั้งไม่ใส่
เดี๋ยวกัน
ใส่ยังขึ้นหรือยัง
จะขึ้นแล้วไปเลย
เสร็จแล้วไป go
โอ้ยนึก
อันนี้เรานำทางไปนะครับ
โอ้ยเขาจะตาม
เส้นเส้น เส้นทาง
โอ้ยนึกว่าตัวเป็นคนบังคับดีๆอะค่ะ
อ๋อข้างนี้
โอ้ยนึกว่าจะตก
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม ได้ไหมไม่ต้องไม่ต้องเราว่าไป
โอ้ยจะตก โอ้ยมันยังดันมาได้ล่ะ
ใครละ เอาตัวเองกำตัวเองกำ
เดี๋ยวก่อน
ตัวเองกำได้ไหมเอง
เขามันกลับมาได้อะเดี๋ยวก่อน
เอาถือถือนี่ถือนี่ถือถือถือ
เดี๋ยวก่อนขวดโต๊ะอ่ะเดี๋ยวก่อนทำกำข้างเดียวไปได้อะข้างกันบอก เบรกก็แล้วมีเบรกก็
กำข้างเดียวยังไง
เกิดก่อนถือข้างเดียวไปได้ไง
ไปไป go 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 go
เนี่ย ส่งตัวได้คนละ
ได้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 ไปสบายมาก มาครับ
ยังกันบ่เดียวถึงไม่ได้บ่นึงมันกว่าโต๊ะ
ณเดชน์แล้ว คนมางามกว่าตายเนี่ย
มันมาลอกกว่าตีนละ
<laughs> อ่ะเราไปนะมุ่งหน้าตรงนี้ไปนะครับ ยาวไกล ดูเธอครับ
โอ้ งามแต่
คนจะปั่นถึงไหมเนี่ย
เออชั่วโมงเดียวนะ
นี่เนี่ยนู่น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 เห็นไหม นี่เอง
ไม่เห็นนะใส่ตาสั้นมาหาสักอย่าง
คนตาบดี
เออลืมใส่แว่นเนาะ
โอ้ย
เห็นเอาไม้อยู่ไหนแว่นเอาไม่เห็น
เหนื่อยแล้วเนี่ย
ไม่เห็นเหนื่อยเลย
อืม โอ้ย
เหนื่อยจังเลยพี่คนหมอขึ้นเนินอ่ะ
ไม่ปิด ปั่นนะช่วยปั่นหน่อย
ก็ปันแล้วนะ
เหนื่อยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
หนึ่งคนกว่าก้นนะ
ไม่ก่อน ปั่นปั่นปั่น ขึ้นเนินแล้ว
อีน่ะ
โอ้ย
ขึ้นหมูแป้ โอ้ย
อีกนิดเดียวหนึ่งสอง
โอ้ย หัวก้นเลยเว้ย
ร้อยห้าสิบ ลุยอย่างงี้ไปนั่งร้อย ห้า นั่งนู่นอ่ะคนห้าสิบบาทเอง
ฮะ กะ
เดี๋ยวเราไปต่อแล้วครับเหงื่อเริ่มออกแล้ว เริ่มลง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เริ่มลงเนินนะนี่นี่นี่
โอ้ยจบกันบ่
ยังยังยัง
สูงตัวได้นะบนกดก้นฮะ
โอ้ย สบายมาก ไปทางไหนเนี่ย
ผู้ผีไทยถอดสดนะ
สดก็ได้นะ ชอบ
หัวก้นนะมันมีเบรกเลย
มีอยู่มีอยู่ ทิวทัศน์ครับ
โอ้ยหนึ่งตัวละ
ว้าว เดี๋ยวมันต้องกลัว ไปทางไหนตรงนี้นี่นะ ไปตรงนี้เลยไหมนะครับ
อ๋อ
ครับโอ้ หนึ่งกิโลครับ สู้ๆ
ไม่รู้ก็นะ
อ่ะยืนหน่อย
เดี๋ยวก่อนมัน
ยืนได้ไหม
ได้อ่ะ
โอ
แบบข้างเดียว้มาได้ไง โจกับพี่เขาบอก
กำมือเดียว กำธรรมดาเขาจะดันให้มันไม่ตกหรอก
โอ้กลับมาได้ หัวโต๊ะอะกับข้างเดียวมาได้อะ เขาของพี่เขาบอกว่าใครไว้หมดเลยนะ
มาไปมาไปจะถึงแล้ว นี่ถึงแล้วนะครับ ปั่นเลยเดียวก็ได้มาแล้ว
วันเลยนะ
มันไม่เอาอะไรเลย
เอานี่แบบนี้
สวยอะไรเลย
หวานแค่หรอ โอ้ยแล้วก็ในปั้นมาตั้น
เร็วๆ
โอ้ยมันจับสี
โอ้โห
คนละอย่างกันกัน
เร็วๆใช่ใช่ใช่เร็ว
มันมาจับสีเนี่ย
เร็วเร็ว
เนี่ย
เร็วเร็วได้ยังได้ยัง
ปั้นปั้นมาได้มันมาจับสีเนี่ย
ได้ยังได้ยัง
มาได้
เออ
เออ
เออเอาเราแข็ง
หัวเนี่ยปั้นเลยแล้วก็มันมาจับสี
ถึงแล้วนี่นิ่มนะ
ว้า
ต้องต้อง
ว
ก็ไม่ถึงเลย
คือไม่ก็เลยนะ
หมดเลย
นี่เกิดช่างก้อนหมอเพียงวะ
ลงลงลง
ฮะ
ลง
เราจะมันมันอยู่หรอ
ถึงแน่ อยู่ดิวะเนี่ยน้อง เฮ้ย
โอ้ระวังหน่อย ว้าว
ผมบอกแล้ว
ยืดเวอร์
ไม่ถึงแน่ เอาคนคนเอาเดี๋ยวนี้ดันดันเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ไปก่อนนะ
เซ็นสุภาพบุรุษบ้างครับ เหนื่อยครับ เหนื่อยมากๆ
โอ้ยแบบยืดจ้า
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ตัว เราถึงแล้วนะครับ ตัวนี้กลับหน้าด้านนี้ยังไง ไป
ก่อนก็เอาหมวกออกเลย
เอาไอ้เขาหน่อย ไอ้เขาด้วย
แป๊บนึง
ประมาณหนึ่งกิโลนะครับ
ผมมันงามมากเลยอะ
โอ้โห ทรงผม ผมปื๊ดหมด
พูดยังไงไม่รู้จัก เมือง
ป่ะ
ตึงมันยาวไปก่อนนะ
ฮะ
ตัว ทำวิดีโอยาวไปก่อน
ตอนนี้เราไปดูไม้ลายนะครับ เออยีราฟไม่ใช่ม้าลาย ขอดูยีราฟ ปัง ไงต่อยีราฟ เรามาชิลฟี่กันหน่อย
ถ่ายรูปก่อนหมอ
นี่ยีราฟของเราครับ เธอเองเอากล้องกล้องตัวเองเลย
ก่อน เอาโทรศัพท์ก่อน
สูงมากใหญ่มากนะครับ
อีดา
ปัง อีทเหรอ พี่หรือเปล่า
โอ้ยน้องเป็นอีขนาดปันปัน เยอะขนาดเลยอ่ะ
เหนื่อยมากครับ เดี๋ยวมาดูยีราฟครับ นี่ข้างผม นี่ไง ปัง เหนื่อยมาก
ไม่ใส่อะ
โอ้ คุณใส่แว่นตาเหมือนกับอะไรไม่รู้
โอ้ยหัวใส่ หมดนะ ห่างกันหมอ
นั่ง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  เอาตรงนี้แหละอ่ะ นี่หันหน้านี่
ร้อนอ่ะ
เป็นไงบ้างครับ
เหนื่อยค่ะ
เหนื่อยมากไหม
<laughs>
ผมว่าผมเหนื่อยมากกว่านะ
เป็นเหนื่อยน่ากว่า อีดา
คิดเลย มันไส้
พอกันบอ เอาหนังพักดีกว่า
มีทั้งม้า นะครับม้าลาย ยีราฟนะครับ จะพาไปดูนะครับตัวนี้หมุนกล้องกลับยังไงเนี่ย ไม่ได้หรอ ครับ เดี๋ยวจะให้ดูภาพสดๆแล้วกัน กับยีราฟตรงนี้นะครับ <coughs> เธอกำลังชิฟฟี่อยู่นะฮะ วันนี้ผมขอดู ขอยีราฟ นี่ ยีราฟของเรา นี่ภาพ อือหือ อะไรครับ มาลายเตี้ย โอ้โห <coughs> สูงมากครับ ผมว่า อีกหน่อยเยอะกว่านี้ครับ
ใส่หูก่อนหมอ
ฮะ
อีดา
เหนื่อยไหม
เหนื่อยสิ
อืม พี่ไม่เหนื่อยเท่าไหร่เลยมืดไหม
มันมืดอะ อืม
เนี่ยใส่เข้าแล้วปั๊บ ใส่ข้าวเข้าเยอะเกินไป นั่งตรงนี้ดีกว่า
กดแล้วบอนี่
ฮะ
เอาหู
โอเค งั้นแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ